สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 21 กรกฎาคม 2564 เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ค่าเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่ติดตามใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับสำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้ บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันที นะครับหรือใครที่รับชมกันแล้วมีคำถามมีข้อสงสัยหรือแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดกับเรานะครับก็สามารถที่จะเข้ากลุ่ม มาพูดคุยกับเราได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอครับก็กลุ่มของเราไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ เข้าฟรีนะครับ ก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้กันดีกว่าครับสำหรับ EU นะครับ EU ยังมองว่ามีแนวโน้มที่จะยังปรับตัวลงต่อเนื่องครับโดยที่เป้าหมายที่เรามองกันเอาไว้นะครับก็คือ 1,000 ขออภัยครับ 1.17 นะครับ นะ เป็นแนวรับเป้าหมายนะครับซึ่งหลังจากที่ราคาลงมาแนวรับก็จะมองว่าจะมีการ rebound กลับมานะครับซึ่งตอนนี้จังหวะนี้เนี่ยยังไม่แนะนำทำอะไรนะครับรอราคา rebound กลับมาแล้วกลับมา short กันจะดีกว่าสำหรับค่าเงินตัวของ EU นะครับก็ใครเทรดสั้นนะครับก็หาจังหวะครับเก็บลงไปได้เรื่อยๆครับบริเวณ1เป้าหมาย 1.17 นะครับ มากันที่ในส่วนของ GU ครับ GU break แนวรับสำคัญลงมาได้ครับที่ 1.36 นะครับหลุดลงมาแล้วนะเพราะนั้นตอนนี้มองแล้วครับว่า GU มีการทำโลใหม่เกิดขึ้น นะครับแนวโน้มของ GU จะเปลี่ยนไปละจากเดิมที่เรามองว่าเป็นขาขึ้นกันมาตลอดช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาครับรวมๆปีครึ่งตอนนี้เทรนด์ได้เปลี่ยนมาเป็นขาลงแล้ว นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ราคามันลงมาลึกมากเกินไปแล้วครับรอราคา rebound กลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะ short กันนะครับตอนนี้มองจังหวะ short เอาไว้เนี่ยผมมองไว้2จังหวะนะครับก็คือ 1.38 กับ 1.39 นะครับ ก็เป็นโซนนี้นะครับเป็นโซนนี้ที่คิดว่าราคาจะขึ้นมาแล้วกลับมา short กันได้นะครับแต่ถ้าเกิดราคาไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ต้องยอมตกรถกันไปก่อนครับเดี๋ยวรอหาจังหวะสร้างจังหวะใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าเทรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ GU AU ก็มาลักษณะเดียวกันครับหลุด low ทำ low ลงมาแล้วนะครับทั้ง GU AU หลุด low ทำยืนยันการเป็นขาลงแบบเต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้ขาดเพียง EU เท่านั้นเอง นะครับก็ อย่างที่ได้บอกไปครับราคาลงมาลึกมากแล้วรอราคา rebound ก่อน แล้วค่อยมาหาจังหวะ short กันอีกครับ มากันในส่วนของ UCAD ครับ UCAD เทรนเปลี่ยนกันไปช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกไปว่าราคาเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะเดียวกันครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ UCAD เนี่ยจะปรับจากลงเป็นขึ้น นะแต่ว่า GU AU EU ปรับจากขึ้นเป็นลงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ราคาวิ่งมาเนี่ยครับ แรงพอสมควรเลย ต้องรอราคาพักฐานก่อนนะครับคิดว่าจุดที่ราคาจะลงมาพักฐานคือบริเวณ 1.24 นะครับ เพราะนั้นราคาพักฐานกลับลงมาแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับราคาจังหวะแถวนี้ไม่ดีแล้วนะครับสูงเกินไปนะครับ มันไฮเกินไปซึ่งถ้าเกิดมันจะไปต่อผมก็ยอมตกรถปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนครับนะเดี๋ยวเรารอจังหวะย่อลงมาแล้วหาเก็บของกันดีกว่า มากันที่ในส่วนของ UJ นะครับ UJ ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่ใน2กรณีที่กำลังมองอยู่ตอนนี้นะครับคือยังมองว่า เบรกตัวนี้ครับเป็นการเบรกเพื่อเป็นการขยายฐานนะครับคือเดิมทีเนี่ยราคาเบรกตัวนี้ออกมาเนี่ยเรามองว่ามันหลุด เทรนขาขึ้นเดิมออกมาแล้วถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมกำลังมองอยู่ว่าในเทรนเดิมอะครับมันมีความชันมากเกินไปนะครับผมก็เลยมองว่าตอนนี้เป็นการเบรกเพื่อขยายฐานซึ่งคิดว่าฐานราคาใหม่นะครับจะอยู่ ในเส้นเทรนตัวนี้นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีการทดสอบบริเวณนี้มามากพอสมควรแล้วก็ ถ้าเกิดมองด้วยเทรนนะครับตรงนี้ก็เป็นเทรนอีกรับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีเส้นรับบริเวณนี้อยู่2เส้นนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมากที่ จุดนี้จะเป็นแนวรับ เป็นเทรนใหม่กรอบราคาใหม่ที่จะปรับตัวขึ้นมาได้นะครับซึ่งหากจุดนี้รับได้จริงราคาหลุดทะลุขึ้นมาตรงนี้ได้จริง เป้าหมายต่อไปนะครับ มีโอกาสที่จะหลุด112ที่เป็นต้านระดับวีคได้เลย นะครับ ผมมองเอาไว้เนี่ย แถวแถวไฮเดิมด้วยซ้ำนะครับคือ117นะ เพราะฉะนั้นจากราคาณปัจจุบันไป117เนี่ยตก อยู่ 7,000 7,000 ถึง 8,000 จุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นในรอบแบบนี้วิ่งได้สบายๆอยู่แล้วครับสำหรับค่าเงิน UJ นะครับ เงินเยนเนี่ยวิ่งแรงอยู่แล้วนะครับทั้ง UJ GJ วิ่งแรงวิ่งได้ด้วยกันทั้งคู่นะเพราะนั้น ถ้ารับที่ผมมองอยู่ตรงนี้รับอยู่นะครับ และเบรกตัวนี้ขึ้นมาได้ เราอาจจะมามองในส่วนของเป้า112กันสักนิดนึงดูพฤติกรรมมันสักนิดนึงว่าขึ้นมาแล้วติดไหมติดแล้วจะปรับหลุดไหมหรือติดแล้วจะทะลุเลยนะครับถ้าทะลุเลยอย่างที่ผมบอก117ครับไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับซึ่งเป้าวีคถ้าหลุดขึ้นมาเนี่ยแถวเนี้ยหลุดขึ้นมาแถวเนี้ยครับก็คือ110เนี่ยหลุดขึ้นมายืนได้นะครับก็คือจุดเดิมที่เราเคยมองเคยติดตามกันอยู่เนี่ย110เนี่ยหลุดขึ้นมาได้มันไป112ได้ละ นะครับ112ได้ดูพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะตอนนั้นนะ มากันที่ในส่วนของ GJ นะครับ GJ ราคาลงมาทดสอบแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามา อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราลุ้นกันต่อครับว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามามากพอที่จะทำให้ GJ เนี่ยกลับมาขึ้นอีกครั้งได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เทรนด์หลักยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่ นะครับราคาลงมาทดสอบบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดกลับตัวสำคัญ ถ้า148ตรงนี้รับอยู่นะครับและกลับตัวได้ราคามีโอกาสขึ้นมาทดสอบ156อีกครั้งหนึ่ง นะและอาจจะไปลักษณะคล้ายๆกันกับส่วนของ UJ เลยนะครับ นะซึ่งในส่วนของ GJ เนี่ยผมอาจจะมองเป้าไว้ถ้าเกิดมองแบบเอาไม่ต้องสุดมากไม่ต้องไปถึงแบบไฮเดิมนะครับมองแถวเนี้ยครับ 1,100 170 เหรียญ 1,707 1,074 1,074 นะครับ ก็ไล่ตามเทรนด์ตัวนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับ นะก็แถวๆ 1,100 ขออภัยครับ174นะครับ นะก็เดี๋ยวรอดูการ rebound ตรงนี้ว่าจะรับอยู่ไหมถ้าเกิดสัปดาห์นี้มีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆครับ และส่งสัญญาณให้ week กลับตัวได้มีโอกาสค่อนข้างสูงครับสำหรับเป้าแรกที่156นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับค่าเงินของเราในวันนี้ใครเทรดตัวไหน อยากได้บทวิเคราะห์ตัวไหนอัปเดตเข้ามาพูดคุยกับเรากันได้นะครับแล้วก็ในกลุ่มของเราก็สามารถที่จะเข้ากันมาได้โดยไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ทิ้งคำถามทิ้งคู่เงินแนะนำเข้ามาจะได้มาทำบทวิเคราะห์กันให้นะครับหรือสนใจตัวไหนเป็นพิเศษอยากให้ลงไปลึกใน time frame อย่างเช่น4ชั่วโมงนะครับลักษณะ คล้ายๆกับทองคำก็เข้ามาอัปเดตพูดคุยกันครับ นะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงสักประมาณ 3 ทุ่มจะมีรายการกูติดทองด้วยใครที่ เทรดทองคำกันอยู่นะครับก็จะมาอัปเดตปรับแผนปรับกลยุทธ์สำหรับใครที่ติดทองกันอยู่นะครับในช่วงเวลา 3 ทุ่ม นะครับวันพุธ ในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ก็ปรับกลยุทธ์ในคนที่เทรดระยะกลางระยะยาวกันสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็รับชมกันมาถึงตรงนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยเพิ่มเติมกันในกลุ่มนะครับขอบคุณครับ